วิทยาลัยการอาชีพบ้านโฮ่ง ตั้งอยู่เลขที่ 239 หมู่ 3 บ้านป่าป๋วย ตำบลบ้านโฮ่ง อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน การดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพบ้านโฮ่ง การบริหารจัดการเป็นไปตามคู่มือการปฏิบัติงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพบ้านโฮ่ง จัดตั้งสำนักงานอยู่ตรงหน้าวิทยาลัย ซึ่งติดกับร้านกาแฟดอยกาล ตั้งอยู่ในทำเลที่เหมาะสม สามารถติดต่อได้สะดวก มีอุปกรณ์ที่ทันสมัย มีมุมวิชาการ และมีพื้นที่บริการให้คำปรึกษาด้านธุรกิจ การบริหารงานศูนย์บ่มเพาะมีดังนี้ นายเสน่ห์วงเล่ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพบ้านโฮ่ง ประธานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา นางศศิการเรือนศาสตร์ รองประธานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา นายวีรวัฒน์ปารมี รองประธานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา นางสาวเพ็ญประภาคำอิน หัวหน้างานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา พร้อมด้วยคณะกรรมการดำเนินงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ฝ่ายอบรม ฝ่ายบ่มเพาะ ฝ่ายนวัตกรรม และเจ้าหน้าที่ธุรการ ทางวิทยาลัยได้มีการประชุมชี้แจงการพัฒนาศักยภาพศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา เพื่อสร้างความเข้าใจในภารกิจและเป้าหมายของศูนย์บ่มเพาะ ตลอดจนการมอบหมายหน้าที่การดำเนินงานในกิจกรรมต่างๆ ตามคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และร่วมกันจัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปีการศึกษา 2566 การบริหารงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรตามภารกิจอย่างครบถ้วน ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพบ้านโฮ่ง ได้รับจัดสรรงบประมาณจากสำนักงานมาตรฐานอาชีวศึกษาและวิชาชีพ ประจำปีงบประมาณ 2566 จำนวนเงิน 30,000 บาท และมีการจัดสรรงบประมาณดังนี้ 1. โครงการพัฒนาการฝึกอบรมผู้สร้างนวัตกรสู่การเป็นผู้ประกอบการ ประจำปีการศึกษา 2566 จำนวน 12,532 บาท 2. โครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการศึกษาดูงาน ประจำปีการศึกษา 2566 จำนวน 5,468 บาท และ 3. โครงการส่งเสริมการประกอบธุรกิจในสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 จำนวน 12,000 บาท การพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอาชีวศึกษา ตามกระบวนการบ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา การพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการอบรม และด้านการเขียนแผนธุรกิจ ตามโครงการพัฒนาศักยภาพด้านการฝึกอบรมผู้สร้างนวัตกรสู่การเป็นผู้ประกอบการ ประจำปีการศึกษา 2566 ในวันที่ 15 สิงหาคม 2566 โดยการเชิญวิทยากรภายนอกที่มีความรู้ความสามารถในการสร้างแรงบันดาลใจ การประกอบธุรกิจด้านการอบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ทำให้ผู้เข้าร่วมอบรมได้ความรู้ มีทักษะ มีแรงจูงใจ มีความพร้อมในการเป็นผู้ประกอบการ และมีองค์ความรู้ในการเขียนแผนธุรกิจที่ถูกต้อง สู่การดำเนินธุรกิจได้จริงในอนาคต การพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการศึกษาดูงาน ตามโครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านการศึกษาดูงาน ประจำปีการศึกษา 2566 โดยมีครูที่ปรึกษาโครงการ ครูผู้สอน นักเรียน นักศึกษา เข้าศึกษาดูงานศูนย์บ่มเพาะ ดังนี้ 1. วิสาหกิจชุมชน กลุ่มแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร บ้านแคว ตำบลท่ากว้าง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ และ 2. ห้างหุ้นส่วนจำกัด Neo Speed Extreme Shop อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ทำให้ได้รับแรงบันดาลใจในการประกอบอาชีพ นักเรียนนักศึกษาได้รับประสบการณ์จริงในสถานประกอบการ แนวทางในการนำไปประยุกต์ใช้ในการเป็นผู้ประกอบการและในการประกอบธุรกิจต่อไป การส่งเสริมสนับสนุนการทำธุรกิจในสถานศึกษา โดยการส่งเสริมคัดเลือกแผนธุรกิจดีเด่นระดับสถานศึกษา ได้รับทุนสนับสนุนให้ดำเนินการจัดทำธุรกิจในสถานศึกษาจำนวน 3 แผนธุรกิจดังนี้ 1. ธุรกิจน้ำพริกไข่ผำตะไคร้หอม 2. ธุรกิจ BHVC Delivery ให้บริการ และ 3. เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญกับน้องมน และได้รับการติดตามนิเทศการดำเนินงานตามแผนธุรกิจใหม่ โดยคณะกรรมการนิเทศอย่างสม่ำเสมอ การสรุปผลและการรายงานผลจากการดำเนินงาน โดยครูที่ปรึกษาแต่ละธุรกิจได้รายงานสรุปผลต่อหัวหน้าศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ในรูปแบบของเอกสารการจัดกิจกรรมต่างๆ หัวหน้าศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา รวบรวมรายงานและสรุปผลการดำเนินงานต่อผู้บริหารสถานศึกษา และได้รายงานข้อมูลของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาเข้าไปในระบบออนไลน์ที่ www.bic2020.nawamin.ac.th ตามระยะเวลาที่กำหนด นำไปสู่สนับสนุนส่งเสริมการดำเนินงานตามภารกิจของผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์เป็นไปตามเกณฑ์การประเมิน ผู้เรียนที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพในสถานศึกษาอาชีวศึกษา ได้ประกอบธุรกิจระหว่างเรียนจำนวน 2 ธุรกิจคือ 1. ธุรกิจน้ำพริกไข่ผำตะไคร้หอม และ 2. ธุรกิจ BHVC Delivery ให้บริการ ธุรกิจที่ต่อยอดจากการดำเนินงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ประจำปีการศึกษา 2565 คือ ธุรกิจแยมลำไยกึ่งสำเร็จรูปชนิดผง ผู้เรียนอาชีวศึกษาที่ผ่านกระบวนการบ่มเพาะการเป็นผู้ประกอบการอาชีวศึกษาสำเร็จการศึกษา แล้วสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจจำนวน 2 คนดังนี้ 1. นางสาวณัฐนิตาขจรดวงมาก เปิดร้านทำเล็บ และ 2. นางสาวชนิดาภาสอนเชียร์อนันต์ เปิดร้านขายของชำ